สิบห้า เมษายนเป็นวันนี้นะครับควันหลงวันสงกรานต์นะครับ วันนี้ได้มาเที่ยวนะครับ ทุ่งลำตะเคียนครับ ก็ตำบลลำตะเคียนก็เป็น อีกหนึ่งตำบลในอำเภอผักไห่ครับ วันนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาเที่ยวบรรยากาศทุ่งลำตะเคียนครับ